ทุกคนยังจำเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทหารปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบบนเทือกเขาช้างเผือกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้หรือไม่ ที่เป็นเหตุทำให้อาสาสมัครทหารพราน อนุศักดิ์ อ่ำรอด สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก เสียชีวิตจากการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบบนเทือกเขาช้างเผือกในพื้นที่บ้านไอกอตหมู่ที่ สาม ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส และเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ก่อความไม่สงบโดนเจ้าหน้าที่วิสามัญเสียชีวิตไป สี่ ราย สองใน สี่ คนร้ายที่เสียชีวิตนั้น เจ้าหน้าที่มีหลักฐานชัดเจนที่ได้ร่วมกันบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้เวลาจะผ่านไป แปด ปีแล้วที่เราสูญเสียเขาไป อาสาสมัครทหารพราน อนุศักดิ์ อ่ำรอด เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความเสียสละทุ่มเทอย่างแท้จริง เมื่อเผชิญหน้ากับอันตราย เขาได้แสดงให้เราเห็นถึงความกล้าหาญด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเสียสละรักชาติ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้อื่น และเขาได้รับเหรียญกล้าหาญจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ เพื่อเป็นเกียรติแก่ความเสียสละและความกล้าหาญของอาสาสมัครทหารพราน อนุศักดิ์ อ่ำรอด การเสียชีวิตของเขายังคงเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวเพื่อนร่วมงานและประชาชน แต่เราจะจดจำและขอบคุณเขาตลอดไป ความกล้าหาญของเขานั้นจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีและปกป้องสิ่งที่เรารักสืบไป